อยู่หรือเปล่า มีคนอยู่ไหมเนาะ มีคนไหมนะ
อ้าวสวัสดีค่ะป้า มีอะไรหรือเปล่าคะ
ป้าเอาขนมมาฝากลูกป้าซื้อมาเยอะป้ากินไม่หมดหรอก
อ๋อ ขอบคุณ
โมเนี้ยป้าไม่เห็นเราออกจากบ้านเลยก็เลยเอามาฝาก
เอ้ยขอบคุณค่ะ
อ้าวแล้วนี่ยังไม่ได้ทำงานเหรอ
อ๋อ ทำค่ะ แต่พอดีหนูทำฟรีแลนซ์อยู่ที่บ้านไม่ได้ทำงานประจำอะค่ะ
ถึงว่าช่วงนี้ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลยแล้วได้คุยกับลูกสาวป้าบ้างเปล่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้คุยเลยค่ะ ไม่ได้เจอกันนานแล้วด้วยเออแล้วแป้งเป็นไงบ้างอะคะ
นี่คงไม่รู้สินะแป้งอ่ะมันได้งานใหม่เงินเดือนดีมากเลยนะ เนี่ยแป้งอ่ะกลับมาจากที่ทำงานทีไรอ่ะซื้อโน่นซื้อนี่ให้ตลอดเลยนะ ป้าเห็นมันได้ดีอย่างนี้ป้าก็ดีใจ
อุ้ยดีจังเลยค่ะ แบบนี้ป้าก็สบายแล้วสิคะ
ไม่ขนาดนั้นแล้วจ้ะแค่แป้งมันได้งานดีอ่ะป้าก็ดีใจแล้ว ถ้ายังไงอ่ะป้าไปก่อนนะ
อ๋อค่ะค่ะขอบคุณที่เอาขนมมาฝากนะคะ
จ้า ไปไหนมาไม่ได้ทำงานอยู่บ้านเหรอวันเนี้ย
อ๋อ วันนี้ไปส่งงานให้ลูกค้าข้างนอกมาค่ะ
ช่วงนี้งานเยอะไหมล่ะ
ก็ เยอะบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ช่วงอะค่ะ แต่รวมๆแล้วก็พออยู่ได้นะคะ
นี่หนูไม่คิดจะทำงานประจำที่มันมั่นคงกว่านี้บ้างเหรอ ดูแป้งสิบริษัทเขาใหญ่โตมากเลยนะ แล้วก็มั่นคงด้วยมีโอกาสอะได้เลื่อนขั้นด้วยนะได้ข่าวมาว่าสิ้นปีอะเขาจะให้โบนัสอย่างเยอะเลย
ขอบคุณมากนะคะที่แนะนำแต่หนูยังอยากทำงานอิสระแบบนี้มากกว่าค่ะพอดีหนูชอบแบบนี้อะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวยังไงหนูตัดสินใจอีกทีนะคะ
เชื่อป้าเถอะมั่นคงกว่าเยอะ
เอ้ยเดี๋ยวยังไงหนูขอเข้าบ้านก่อนนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะแล้วค่อยเจอกันนะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่นี่นี่จิ๊บ
คะมีอะไรหรือเปล่าคะป้า
จะออกไปทำงานข้างนอกอีกแล้วเหรอ
อ๋อค่ะกำลังรีบๆอยู่เลยอะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเนี่ยพอดีลูกสาวป้าซื้อโทรศัพท์มาให้ใหม่รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะเห็นเขาบอกว่าแพงด้วยอ่ะเนี่ยถามมันว่าซื้อมาเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมบอก
อืมค่ะ
ว่าแต่หนูมีไลน์ไหมอ่ะแอดให้ป้าหน่อยสิตั้งแต่ได้มาป้ายังไม่มีเพื่อนเลยเอาไว้เราจะได้แชทคุยกันไง
อ๋อค่ะ เรียบร้อยค่ะ
เฮ้ยแล้วหนูใช้โทรศัพท์รุ่นอะไรอ่ะแพงไหม
เออ น่าจะประมาณ40,000กว่าบาทอะค่ะ
โอ้โห
เฮ้ยแต่หนูไม่ได้จ่ายทีเดียวนะคะหนูผ่อนจ่ายเอาอะค่ะ
โอ้โหผ่อนหมดหรือยังล่ะ
อ๋อก็เพิ่งผ่อนหมดไปเดือนที่แล้วอะค่ะ
ทำไมใช้ของเกินตัวอย่างนี้ล่ะถ้าทำงานดีๆเหมือนแป้งก็ว่าไปอย่าง ไหนๆก็ซื้อมาแล้วอ่ะใช้มันให้คุ้มๆไปเถอะ
ค่ะเดี๋ยวยังไงหนูรีบไปทำงานก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม จ้ะ ป้าช่วย
ไปไปอะแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณค่ะป้า
ซื้ออะไรมาเยอะแยะอ่ะป้าเห็นนะช่วงนี้ออกไปข้างนอกบ่อยนะทำไมไม่ซื้อรถสักคันล่ะเห็นแป้งมันเปรยๆไว้ว่ามันจะออกรถใหม่ต่อไปอ่ะมันจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนเราแล้วนะ
อ๋อค่ะ
เนี่ยจะได้ขับรถสบายๆไม่ต้องมาทนร้อนด้วย
อืมค่ะ เออป้าคะหนูมีเรื่องอยากฝากไปบอกแป้งนิดนึงอะค่ะ
อ๋อเรื่องอะไรเหรอ
เรื่องเงินที่ยืมหนูไปตั้งแต่ต้นปีอะค่ะฝากบอกให้ช่วยเอามาคืนหนูได้แล้วนะคะ เห็นป้าเล่าเรื่องว่าลูกป้าได้ดิบได้ดีขนาดนั้นเนี่ยก็น่าจะมีเงินมาคืนหนูแล้วมั้งคะ หนูขอตัวก่อนนะคะ
ยายแป้งนะยายแป้งไม่น่าทำให้แม่เสียหน้าขนาดนี้เลย